สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกล คนสว่าง แรงงานไทยในไต้หวัน มื้อนี้สิมาเล่าเรื่องช่วงตรุษจีนของประเทศไต้หวันเนาะ สิถามอันดับแรกนะครับ ไผเป็นคือผมบ่ หนึ่ง เดือนนี้นะครับ งานจากเคยมีโอที เดือนนี้บ่มีโอเลยครับ ได้เฮ็ดโออยู่สองมื้อนะครับ สองมื้อ สอง เกี่ยวกับตรุษจีนนี่ เพิ่นก็จะให้ความสำคัญเนาะ ก็ฮู้อยู่แล้วนะครับ ก็เฮาก็ต้องตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องการเรื่องงานนะครับ ไผเป็นคือผมบอกแน่เด้อพี่น้อง อู้ ทั้งฮ้อนทั้งหนาว มื้อเช้านี้หนาวแฮง แต่ว่าหมอกนี่หลายนะครับ แต่ผมเข้าใจแล้วว่าตกเที่ยงตกหยังมานี่ แดดสิออก แม่นอีหลีพี่น้อง เพราะว่าถ้าหมอกหลาย มื้อใดหมอกหลายนี่ แดดออกนะครับ กะเรื่องเดือนนี้นะครับ แล้วก็สิมาลุ้นอีกว่า เขาเอิ้นหยังเหรอ เขาเอิ้นอั่งเปาหรือเอิ้นหยังเหรอ เขาเอิ้นหยังเหรอ เต๋า เขาเอิ้นหยัง อั่งเปาอยู่บ่เหรอ อันเงินซองอะนะพี่น้อง สิได้กันจักบาทเนาะนะครับ แต่ละโรงงาน บ่าวสกลสิท่าลุ้นด้วยกัน ได้จักบาทเดี๋ยวสิมาบอกพี่น้อง แต่ว่าถามคนเก่าเพิ่นว่าอยู่กับอายุงานนะครับ อายุงานน้อยหลายนะครับ กับ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ การเฮ็ดงานดีหยังเนาะ นายจ้างเพิ่นก็สิจ่ายเฮาเนาะ เป็นจ่ายซองจ่ายหยังเนาะครับ ก็ท่าเบิ่ง แล้วก็เดือนนี้ลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เงินเดือนนะครับ เงินเดือนของปีนี้นะครับ ที่มันขึ้น โรงงานผมนี่สิได้บ่นะครับ รอลุ้นว่าสิได้อยู่บ่นะครับ แล้วก็สรุปแล้วนะครับ อยู่ไต้หวันก็บ่ได้เลวร้ายปานใดนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ส่วนมากผมเสนอแต่ถืกหักถืกหยัง พี่น้องก็อย่าเพิ่งท้อเด้อ มาคือเก่านะครับ มาโลดพี่น้อง มามันก็ไคกว่าบ้านเฮาอยู่ดอกนะครับ บางคนก็คอมเมนต์มาว่าบอกแล้วว่า อย่าไปแต่แรก มาเพื่อให้ฮู้พี่น้องนะครับ มาเพื่อให้ฮู้เนาะ มาเพื่อให้ฮู้ว่ามันแม่นความที่พี่น้องเว้าบ่ มาแล้วก็ฮู้แล้วว่า เออ แม่นอีหลีครับ <laughs> นะครับ เอ้า เว้านัวหัวม่วน ตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยงก็เลยมานั่งคุยกับพี่น้องนะครับ ก็ขอให้พี่น้องสู้ๆคือเก่านะครับ บ่ว่าจะอยู่ไส อยู่ไทย อยู่ต่างประเทศนะครับ บ่าวสกลคนสว่างก็ขอให้พี่น้องสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เหมือนที่พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจบ่าวสกลมาเนาะครับ ก็เอ้า บ่มีหยังหลาย ก่อนที่อำลาพาจาก ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ เนี่ยครับ เพิ่นก็สิพากันนั่งกันอยู่พู้นพุ้นนะ นั่งออกกำลังกาย นั่งหยังกันครับ นั่งคุยกับลูกกับเมียแล้วแต่ละคนเนาะ โอเค แต่บ่าวสกลนี่คุยเรียบร้อยแล้วเนาะครับ โทรกลับเรียบร้อยแล้ว โอเค คลิปนี้อย่าลืมมาตอบผมเด้อว่า ที่ผมถามไปนะครับ ช่วงนี้งานบ่ค่อยมีอีหลีบ่เนาะ โอ้ย ถ้าหลังตรุษจีนไปถ้าเป็นจั่งซี้ต้องพิจารณาเลยครับ อยู่ยากพี่น้อง อยู่ยาก โอเคครับ ลาไปแล้วครับ เต็มโกน สวัสดีครับ